ความเห็นนะครับเกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาบอกว่าแชร์ความคิดความเห็นว่ารัฐบอกกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผู้สูงอายุแต่มาตัดสิทธิ์เขาอีกลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับอันนี้พูดหมายความถึงกรณีที่ไม่ได้ลงทะเบียนทางรัฐมานะครับแม้จะเป็นผู้สูงอายุนะครับก็จะไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแชร์กันเข้ามาได้นะครับประสบการณ์เห็นต่างเห็นเห็นด้วยนะครับอย่างไรก็ลองแชร์กันเข้ามาคนนี้บอกว่านะครับแชร์แชร์มาว่ารัฐบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจคนสูงอายุแต่มาตัดสิทธิ์เขาอีกนะครับลงทะเบียนไม่สำเร็จยังมาตัดสิทธิ์เสียภาษีกันทุกคนค่ะอ่าเป็นกำลังใจให้คือบางคนต้องเข้าใจก่อนว่าเดิมเดิมทีนโยบายตัว ตัวเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็ตั้งใจที่จะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับกระตุ้น จี ดี พี เนี่ยแหละนะครับกระตุ้นกำลังซื้อให้กับ เราเราท่านๆนะครับจึงมีมาตรการในการแจกเงิน นะครับซึ่งตอนออกมาครั้งแรกเลยจะเป็นในรูปแบบของการแจกผ่านแอปนะครับซูเปอร์แอปแต่คราวนี้แอปนะตอนนั้นน่ะก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาว่าทำไม่ทันนะครับแอปทางภาครัฐเนี่ยทำไม่ทัน นะครับแม้จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนมานะครับมาดูข้อมูลปุ๊บแล้วก็จะใช้จริงเนี่ยทำไม่ทันจึงมีการเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนกลุ่มคนที่จะแจกนะครับโดยเริ่มจากเฟสหนึ่งนะครับปรับให้กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ กับผู้พิการนะครับเป็นกลุ่มแรกอยู่ในเฟสหนึ่งโดยไม่ต้องสนใจว่าจะลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนนะครับยังไงก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมแจกให้คนกลุ่มนี้เพราะมองว่าคนกลุ่มนี้ หนึ่งทางภาครัฐมีข้อมูลอยู่แล้ว นะครับว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงนะครับมันจึงต้องเข้ามันจึงสามารถที่จะสมัครเข้าเงื่อนไขของตัวสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับจึงแจกกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่สร้างกำลังซื้อสูงนะครับในเฟสหนึ่ง จนถัดมานะครับจนมาเริ่มปีนี้นะครับปีนี้ เดือนมกราคม นะครับก็มีข่าวมาว่าจะแจกเฟสสองนะครับโดยชื่อโครงการว่า นะครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผู้สูงอายุ นะครับหรือจะเรียกว่า หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองก็ได้นะครับโดยหลักๆเนี่ยแจกให้กลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปแต่มีเงื่อนไขนะครับซึ่งแตกต่างจากเฟสหนึ่งเงื่อนไขเพิ่มเติม นะครับเข้ามาก็คือต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมา เมื่อ ช่วงที่เปิดให้ลงทะเบียนปีหกเจ็ด นะครับและเดี๋ยวเอามาเข้าสิทธิ์กันอีกทีนึงคือเอามาเข้าคุณสมบัติว่ามีรายได้ไม่เกิน ห้าแสน ไม่มีรายได้ไม่เกิน แปดแสน กว่านะครับมี เงินเก็บอยู่ในบัญชีออมทรัพย์บัญชีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน นะครับรวมทุกบัญชีอะไรแบบนี้นะครับก็เข้ามา คัดกันว่าใครนะครับที่เข้าคุณสมบัตินะครับและลงทะเบียนแอปทางรัฐมาก็ได้มาอยู่ประมาณสามล้านนะครับนิดๆนะสามล้านนิดๆพอได้มาสามล้านนิดๆนะครับเขาก็กำหนดการแจกวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกแปดเป็นครั้งแรก นะครับของเฟสสองนะแจกครั้งแรกนะครับ คราวนี้หลายคนที่ พลาดไม่ได้ลงทะเบียนมาก็รู้สึก งงว่าอ้าว ชื่อโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผู้สูงอายุทำไมเราเป็นผู้สูงอายุเหมือนกันแม้แม้ไม่ลงทะเบียนทำไมเราไม่ได้นะครับหลายท่านก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับประมาณหนึ่งว่าเออเขาก็อยากได้บ้างนะครับเนี่ยเหมือนท่านๆที่ มาพิมพ์ มาพิมพ์แสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าเขาก็อยากได้บ้างเขาก็คือผู้สูงอายุเหมือนกันนะ ผู้สูงอายุคนหนึ่งทำไมไม่ เลือกแจก เอ้ยทำไมไม่ แจกในรูปแบบ เดียวกับ เฟสหนึ่งก็คือยึดตาม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุก็ยึดตาม เงิน เบี้ยผู้สูงอายุที่แจกให้ในแต่ละเดือน นะครับข้อมูลมีอยู่แล้ว นะครับหลายท่านก็มีข้อสงสัยว่าทำไมไม่ใช้วิธีเดิมวิธีเดียวกับเฟสหนึ่ง นะครับจะได้เหมือนเหมือนกันนะครับแล้วมันก็ตรงจุดเข้าไปที่กลุ่มผู้สูงอายุเลยนะครับหลายท่านก็แปลกใจนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรนะไอตอนมานั่งอ่านจนจนมาดูความคิดความเห็นของแต่ละท่านเออมันก็จริงนะ มันก็น่าจะง่ายดายกว่าข้อมูลมันพร้อมแล้วไง นะครับว่าแจกให้ผู้สูงอายุเลยหกสิบบวกขึ้นไปที่มี เอ่อเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็จะสะดวกกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้นะครับว่า รัฐบาลหรือทาง หน่วยงานนะครับที่เป็นเจ้าของโครงการเขาจะดำเนินการแบบไหนอย่างไรอันนั้นก็เป็นสิทธิ์นะครับของเขา นะเราทำหน้าที่ได้เพียงแค่ส่งเสียง นะครับว่ามีคนต้องการนะครับโครงการอยู่นะนะครับมี ชาวบ้านนะครับ ยัง มียังต้องการนะครับอยู่เงิน หนึ่งหมื่น บาทอยู่แล้วเขาเป็นผู้กลุ่มผู้ตกหล่น นะครับที่ไม่ได้อยู่ในเฟสหนึ่งเฟสสอง นะครับก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้นะอ่าคนนี้บอกว่าจริงค่ะคนแก่ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีเลยลงไม่สำเร็จและยายก็มีโรคประจำตัวเหมือนกันเงินฝากก็ไม่มีไปหาหมอก็ต้องจ้างรถพาไปช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะครับยินดีครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ